คนที่สี่เนี่ยทำให้เรารู้สึกเลยว่าความรักมันไม่มีจริงอะแล้วก็คือแบบเหมือนเราไม่ทุ่มเทแล้วแล้วเราก็แบบว่า
อ๋อ
ไม่ให้ความจริงใจกับใครแล้วอย่างเงี้ย
อืมอ๋อคือพอจุดจุดคนที่สี่คือทำให้เราหมดศรัทธาเลย
ใช่มันหมดตรงนั้นเลยมันทำให้เราแบบว่าเวลาเราจะคบใครเราจะไม่เอาใจลงไปเล่นอย่างเงี้ย
อืม อ่าแล้วพอคนที่ห้า
คือแบบว่า
คนห้าปัจจุบัน
คนที่ ที่จริงตอนแรกคนที่ห้ากะว่าจะไม่คบจริงๆจังๆแต่คือด้วยความที่เขามาอุปถัมภ์เราเขาดีกับเราเขาช่วยเหลือเรามันก็เลยเกิดแบบเหมือนกับความผูกพันมันเกิดขึ้น
อ่า
นิดนึง อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า คนที่ห้านี่คือเจอกันยังไงนะ
เจอกันในแอปค่ะ
อ่า Tinder ใช่ไหมอ่าเจอกันในแอปแล้วก็ตอนนี้คบไปเจ็ดเดือน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือปัจจุบันเนี่ยอ่า อ่าฮะแล้วเขาอายุห้าสิบ
ค่ะ
เราอายุเท่าไหร่ละ
สี่สิบ แปดค่ะ
อืม เราอายุสี่สิบแปดอ่าฮะ โตมาใครเลี้ยงอ่ะ
ค่ะ พ่ออยู่กับพ่อแม่เลี้ยงมา
โตมากับพ่อแม่ใช่ไหม
ใช
พ่อแม่พ่อแม่ไม่ได้เลิกกันใช่ไหม
่ พ่อแม่เพิ่งมาเลิกกันตอนเรียนมหาลัย
ตอนเราโตแล้ว
ตอนแล้วโตแล้วค่ะ
เลิกกันเพราะอะไรอ่ะเรารู้ไหม
เหมือนไม่ไม่ทราบเหมือนกัน
อ๋อแล้วตอนนั้นเราเสียใจไหม
เสียใจมาก
เพราะว่าพอพอเขาเลิกกันนี่ฐานะการเป็นอยู่มันเปลี่ยนไหมหรือยังไง
สภาพจิตใจมันเปลี่ยนนะคะว่า ทำไมเขาต้องเลิกกันเนี่ย
อืมอืม
แต่ก็ถามแม่แม่บอกว่ามันเป็นเหตุผลที่ว่าเขาต้องไปดูแลฝั่ง ฝั่งทางแม่ เพราะว่าแม่เขามี พ่อที่ป่วยก็คือตา ตาเขาป่วยเหมือนป่วย ป่วย ระยะสุดท้ายแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
เขาก็เลยต้อง
คือเขาเขาต้องกลับบ้านนี้เหรอ
แยกกันอยู่ เขาก็กลับบ้านเขาต่างจังหวัดแม่กลับบ้านต่างจังหวัด
อ่า อ่าก็เลยแยกกันอยู่
แยกกันอยู่
อ่าก็
อันนี้แยกกันอยู่ยังไม่ได้เลิกกันแต่พอ
ก็ไม่ต้องเลิกก็ได้เออ
อ่ะ แต่พอแยกกันเสร็จแล้วมัน ไปไปมาๆยังไงไม่รู้เขาก็เลิกกัน เขาก็ไม่ได้ติดต่อกัน
อ่าฮะ แล้วเราอยู่ฝั่งใครฝั่งแม่เหรอ
อยู่ฝั่งพ่อค่ะอยู่บ้านพ่อมา
อ๋อ อ่าฮะอ่าแล้วตอนนั้นที่เราที่เขาเลิกกันเราก็อยู่ฝั่งพ่อใช่ไหมอยู่อยู่บ้านพ่อ
ใช่
อ๋อเท่ากับว่าแม่ก็อยู่อีกที่หนึ่งซึ่งเราก็ไม่ได้เจออยู่แล้ว ใช่ไหม
แม่อยู่ต่างจังหวัดนานๆไปหาเขาทีหนึ่งอ่ะ
อืมแล้วการที่พ่อแม่เลิกกันตอนนั้นเราเราเฟลเลยเหรอ
ใช่จิตตกแบบจะเรียนไม่จบเลยอ่ะ
อืมสุดท้ายจบไหม
จบค่ะ ก็จบกันได้
อืม อืม แล้วเราต้องดูแลน้องไหม
ไม่ต้องน้องต้องดูแลเราเนี่ยแหละค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
เขาเป็นคนเข้มแข็งอ่ะคือเขามีจุดยืนของชีวิตแล้วเขาก็เป็นคนที่ มีอะไรนะเขาบอกว่าอย่าใช้ชีวิตประมาท เขาเป็นคนแบบ
อืม
เหมือนเขาเป็นเด็กโตอะค่ะคือประมาณว่า ทุกอย่างต้องมีวางแผนมีการวางแผนไว้หมดในชีวิตอย่างเงี้ยค่ะเพื่อเขาบอกว่าเพื่อจะได้ไม่ต้องทำให้พ่อแม่เดือดร้อน
อืมฮึ อืมฮึ แล้ว เขาฮีลใจเราด้วยใช่ไหมเหมือนเขาเข้มแข็งกว่าเรา
ใช่ เขาเข้มแข็งค่ะ
อ๋อฮะ แล้วตอนที่พ่อแม่เลิกกันนี่น้องเป็นไงอ่ะ
น้องไม่มีอาการอะไรเลยเหมือนเขาเขาเฉยๆอะ
อืมอืมตอนนั้นเกือบเรียนไม่จบเลยแล้วทำไมถึงเรียนจบได้อ่ะ
ก็อยากเรียนให้จบไม่อยากให้เขาเสียใจก็เลยว่าเออพยายามเรียนให้จบ
อืม แล้วณปัจจุบันคบกับผู้ชายคนนี้รู้สึกว่าปัญหาคือ
ด้วยความห่างอะค่ะ
ห่างขนาดไหนวะกรุงเทพกับกรุงเทพห่างยังไงอ่ะ
คือคือคือนานๆเราคุยกันทุกวันนะคะเราคุยกันวิดีโอคอลกันทุกวันแต่แบบว่าเราไม่ได้อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยมันเลยความมันเลยเกิดความระแวงของตัวเราเองอย่างเงี้ยค่ะก็เลยชอบคอยไปหาเรื่องเขาแซะเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ว่าเขามีใครหรือเปล่าชอบไปถามขึ้นจ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเปิ้ลอ่ะเป็นคนที่แบบ
ขี้ระแวง
ชอบ ชอบขี้ระแวงด้วยแล้วก็ชอบแบบพูดจาไม่สร้างสรรค์อย่างเงี้ย
อืม ว่าจะถามอยู่เลยว่าเรารู้ตัวไหมเนี่ยว่าทำไมเห็นไหมว่าเห็นไหมว่าทุกคนไม่นับรวมคนปัจจุบันซึ่งทุกคนผู้ชายมีคนอื่นหมด นึกออกไหมซึ่งเว้นวรรคไอ้สองคนนี้ไว้นิดนึงตรงที่ว่าอีคนที่สองกับคนที่สามเนี่ยอายุแม่งน้อย
ค่ะ
คืออายุแม่งน้อยส่วนหนึ่งมันคือมันจะหาคนที่อายุใกล้มัน เพราะว่าเราอายุห่างมากนึกออกปะพอเราอายุห่างมากมันก็จะไม่คลิกด้านด้านความคิดหรือว่าปลายทางของความความชีวิตเราที่เราเราดำเนินชีวิตมาจนถึงอายุขนาดนี้แล้วอ่ะชีวิตเราจะมั่นคงหรือจะมีความคิดที่เป็นอีกแบบหนึ่งคนละแบบกับเด็กๆดังนั้นเรามีสิทธิ์จะทะเลาะกับมันด้วย ใช่ไหมตอนตอนคบกันมีทะเลาะกันบ้างไหม
มีค่ะ
เออซึ่ง
มี มีทุบตีโดนซ้อมโดนตบ
คนไหนทุบตีหรือทุกคน
สองสองคนนะคะคนคนที่สองกับคนที่สามคนที่สี่เนี่ยทุบตี
สี่นี่คือด้วยเหรอ
สี่นี่ซ้อมเข้าโรงพยาบาลเลย
โอ้โห เริ่มดราม่าแล้วทุกคนเดี๋ยวนะ คนที่สองทุบตีเราคนที่สามก็ทุบตีเราคนที่สี่ก็ทุบตีเรา
ค่ะ
อ่าฮะเชี่ยแบตหมดตี แล้วเอ่อ เหตุที่ทุบตีเนี่ยส่วนใหญ่มาจากอะไรอ่ะ
ทะเลาะกัน
แล้ว
ว่าเขาเมาอย่างเงี้ย
แล้วเราพูดจาไม่ดีเหรอ
เมาคนคนที่สี่อะเมา
อ่าฮะ เมาแล้วไงต่อแล้วเราไปโวยวายเขาเหรอ
ไม่ไม่ค่ะเมาแล้วเขาก็จะระแวงว่าเรา ไปมีคนอื่นหรือเปล่าไปนอนกับใครมาไปคบกับแฟนเก่าเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอือฮึ
ไปหาผัวใหม่เหรออะไรอย่างเงี้ย
อืมอื
และเราด้วยความที่เป็นคนไม่ยอมคนเราก็เลยเถียงกัน พอเราเถียงกันก็คือพอเมาเสร็จแล้วเขาก็ลงลงมาลงมืออย่างเงี้ย
อืม เราเราเป็นคนโดนทุบตีใช่ไหมเราไม่ได้ทุบตีเขาใช่ไหม
เลยค่ะมีแต่มีแต่โดนเขาทุบตี
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตชาร์จแบตแป๊บนึง